บทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวันเมสุตังเอกังสมัยังพระควาสักเกสุวิหารติกะปิระวัสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิขุสะเตหิสัพเทเหวะอรหันเตหิ ท่สหิจะโลกะทาตูหิเทว,วตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติพระวันตังท่านายะพิกขูสังขะสจะอักขะโธจะตุยนังสุทาวะใสก,กายกานางเทวานังเอตตหะ ตะทะโหสิจะยังโคพักวาสังเกสุวิหะราติกปิละวัสิมหาวเนมหาตาพิคูสังเคนะสิทธิงปัจจมัตเตหิพิคูสังเตหิสัพเคเฮวอาอรหันเตหิทัาสหิจะโลกะ ทาตุหิเควตายาทุยาหุเยนะสันนิปติตาโหติพัควันตังทัศนายะพิกขุสังขจัยันนูนะมะยัมปิเยนะพัควาเตหูปะสังกะเมยามะอุป,ปะสังกะมิตตวาพควตัตโตสัน ติเกปัจเจกะฮาถาภาเสยยามาติอัทธโคตาเทวตาเสยทาปินามะพระละวาปุริโสสัมมัตชิตังวาพระนางปะสาเลยยะปะสาลิตังวาพาหังสมิเฉยะเอวเมวะ สุทาวาเสสุเทเวสุอัตตะหิตาพะคขวโตปุระโตปาตุระหังสุอะทางโคตาเทวตาพักขวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิต,ตาโคเอกาเทวตาพักขวโตสันติตเก มังขาถังอะพาสิมาหะสะมโยภควานัสมิงเทวะกายาสะม,มาตาอาคันตามหะอิมังธรรมะสามะยังทักคิตาเยวะอัปาราชิตะสังมันติอะคะโคอะทะโค ปาราทิเทวตาพักเขาโตาสันติเกยิยมังคาถังอะภาสิตัสตระพิกขโวสุมาทหันสุจิตตังอัตตาโนปุชุกะมะกังสุสาระทีวเนตานิขัตตวิติยานิ รักขันติปฏิตาติอัะโขอปะ,ะลาเทวตาภคกวะโตสันติเกติมังคาถาอะภาสิสัตตวาขีรังเชตวาปะดิขังอิทะขีรังโอหัจจะมะ เมชาเตจรันติสุทาวิมะลาจักขุมตาสุทันตาสูสนาคาติอัทะโคอปราราเทวตาพภะคาวโตสันติเกอ,อิมังคาถังอภา,าสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาจักเสนะเตขามิสติ อะปายาภูมิอะหายามนุสังเทหังเท,เทวะกายังปริปูเรสันติติอัทโคภะควาภิกุอามันเตสิเยเผยเยนะพิกุขเวทศาสาสุ โลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตะทาขะตังทัศนายะพิกุสังคะจะเยปิเตพิกเววะเหสุอัติตมัทธานังอรหัโตสัมมาสัมพุทธาเตตัมเตสัมปิพราะเขาว่าตานังเอตั ปาระนาเยวะพระควตาสันนิปะติตา,าเฮสูงเสยะทาปิไมหังเอตะระหิเยปิเตภิกทเวภักวัตสันติอะนาคะตะมัทธานาังอรหังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระคัวตานังเอตะ ปะระมาเยว,วะเทว,วตาสันนิปติตาพราว่าสันติเสยยะทาปิไมหังเอตะระหิอายคิสมิพิกขวเวเทวะกายานังนามานิกัสตะยิสามิพิกขวเวเทวกายานังนิมานิเทสิก สามิทิพคาวเวเทวะกายานังนามามิตังสุนาทะสาธุนังมะนะสิกะโรทะภาสัภาสิสม,สมีสมีติเอวมัมพันเตติโขเตพิคูพระควะโตปัจจโสสุพระควาเอตะทะโวจะ ิโลกานุกัสสายมถุมมาตพสิตาเยสิตาภิคิร ah ิค as ah ัมภะรังปะหัตตัสตาสมาหิตาปุทูศีหาวะลักลีนาโลมะหัตสาสิหัตสังสาสิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทธ วิปสัสน,นามะนาวิลาพิโยปัจจะสะเตกัตยันตาวาเว,ะวานะวะนะกาปิระวัตถะเวตะโตอามันตะพิสันธาเทว,วะเกศาสเนระตาพราเเววะเตเทวกายาอภิกันตาตะเตว,วิชานาถพิขโว เตจะอัตตปะมะกะรงสุตวาพุทธสัจสาสัังเตสัมปาตุระหุยานังอะมะนุสานะทัสนังอเปกสตะมัดทัตคุงคุงหัดสาหัดสังทัสาหัดสังทัตศัต ตะริงสตังเอเกสหัสสานังอะมะนุสานะมัทธะสุงเอเปเกนันตะมัทธขุทิสาสัภพาภพุทาอะคุตตดจะสัมพังอภิยายะอาวะคิตวานะจักขุมาตะโตอามันตะยิ ศัทธ,ธาเทวะเกศาสเนระเตเอวะกายะอภิกันตาเตวิชานาถพิขโอโยโวหังกิตะยิส,สานมิคิราหิอนุปุปโโสตสันตะสะหัสสาวะยักขากุมมากาปิละวัฏขวา อิติมันโตอุชุมันโตว,วัชนะวัน,ตวนโตยสสัสสีโนโมทนาภคิก,กามุงพิกูนางสามิติวะหังชะสะมัตสาเหมะวะตายักษขานานันตะวัดนินโนวัอิธิมันโตอุชุมันโตว,วัชนะวัน,ตวนโตยสสัสสีโน โมทนามาอาภิกามุงพิคูนังสามิติงว่านางสาตาลิเคราติสะหัสสายักขานานัตตะวัฏนิโนอิทิมโตอุชุมันโตวัฒนาวันโตเยาสัสิโนโมทะมานาอาภิกามุงพิคูนางสามิติงว่านางอิเจเตโสระสะสะหัสสายักขาอานัตตะวัฏนิโน อิทิมันโตอุชุมันโตวัฒนวันโตยัสสีโนโมทะนาโมทะมานาอภิกามุพิขูนางสาสิมิติงว่านางวัสสะมมิตตาปัจจสตายาขานานตะวัดนิโนอิทิมันโตอุชุมันโตวัฒนวันโตยัสสีโนโมทะนาโมทะมานาอภิกามุภิขูนางยมิติงว่านางภุมพิโร ราชาคะิโกเวปุละสานิเวสนังพิกโยนังสตัตสหัดสังยักขานังปริปายิรูปาสติกุมพิโรราชาคหะิโกโสปาคะสะมิติงวะนางปูริมันจะทิสังราชาทาตารโทรปะสะสาะสติคำพานังคำ คันธรรมพานังทาอาธิปติมหาราชายะสัตส,สิโสปุตาปิตัสพหาหะโวอิทะนามามหาพลาอิทิมันโตอุชุมันโตว,วัฒนวันโตยะสัตส,สีโนโมทะมานาอภิกามุงพิกุนางสามิติงว่านังทักขีในจะทักที่สังราชาวิโรโตตับปสา สติกุมภาทานาังอธิปติมหาราชายสัตส,สิโสปุตตาปิตสัสสะพหาโวอิทะนามามหาพลาอิทิมันโตอุชุมันโตวัฒนวัฒนะนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมงพิโคนงังสามิติวนงังปัจฉิมัจ,จะทิสังราชาวิรูปขโข ปสาสตินาคานังอาิปติมหาราชายาสัสสิโนโสปุตตาปิตัสสะพระหะโวอิทนามามหภาภราอิทิมันโตอุชุมันโตวัฒนะวันโตยสัสสิโนโมทานามาโมทมานาอภิกามุงพิกูนังสามิติงวานางอุตตะรันจะ ทิสังราชากุเวโรตับปะสาสติยักขานาังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตาปิตัาภะหาโวอิทะนามามหัพพลาอิทิมนโตอุชุมันโตว,วัจนวันโตยา,ศาสศิโนโมทะมานาอภิกามุงพิคูนังสัมิติวะนังปุรามะสิทิสังอิตรัโธท่าคีเนนะวิรุ โก,กปัชิมีนะวิรูปคโคกุเวโรอุตตะรังทิสังจักตาโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทันทละมานาอัถิอัถถังสุวะเนกาปิละวัเนเตสังมหาม,มายาวิโรวิโนภาษาอาโควัจจะ กาสัทธามายาปเกทุเวพระทุวิภูจะภูโตสาหะจันทโนมากะมะเสโทจะกิณุทันทุนิมัตถุจะปะนาโนปะนาโทโอปะมะโยจะเทวสูโตจากมาตะลิจิตเะเส โนจะคำคำโภะโมนะโมราชาชะโนสะโคอาคูปัจสิโคเจวะติมพารูสุริยะวัจะชะสาเตเเตจัตเนจราชาโนคันคับพาสะขาราชุพิ โมทมานาอาภิกามุงพิคูนังสมิติงว่นังอาทาคูนาภษานาคาเวสาลาสะหะปัสะชะกากรมพระลัสะตะราอาคูปายากาปายาคาสะหะยาติภิอามุนาอาตรัฐาจะอาคู นาคายะสัตสิโนเอราวัตโนมหานาโคสโสปาคาสมิติงวะนังเยขราเชสหสานะหรันติทัพพาทิชาพิกิวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวะนะมัดนปัปตาจิตราสุปันนาอิติ เตสะนามังอะภยันตะทานาคาราชาณมาสิสุปันนะโตเขมะมะกาสิพุทโทสันหานิวาจาหิอุปะวะหายันตานาคาสุปันนาสารณะมะกะสุพุทธังชีตะวะหิราหะเทนะสุสะมะ สะมุทังอสุราสิตาพาตะโรวะหะวัตเสเตอิทธิมันโตยะสันสีโนกาละกัญชามหาพัสสมาอสุราธานาเวทะเวละสาเวปจิติสุสุจิตติจะปะหาราโทนะมุจีสหะ สตับจะละภิภะลิปุตตานังสะเพเวโรจะนามามะกาสันในหิตวาพะลิงเสนังราหุพัททะมุปาระปาคะมุสมโยธานิพันเตพิคนังส สะมิสมิติงวะนงังอาโปจะเทวะอาโปจะเทวาปะทะวีจะเตโชวาโยตะทาะคะมงวะรุนาวะรุนาเทวาโสโมจะยะสายะสะสาสะหะเมตาการุนาการิกา อาคูเทวายะสัตสิโมทะเซเตทะสะทากา,กายากายาสเพนานัตตวัดนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัฒนวันโตยะสัสิโมโมทะมานาอาภิกามุภิกคูนังสามิติวะนังเวทูจะเทวาสหะีจะอะสะมาจะเทเวยะมา จันทสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรักคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักคิตานักคินักขันขตานิปุริคิตาวา,าคูทมันทะวะลาหากาวะสูนังวาสโกเสโท ยกโกป,ปาคปุปินทะโททะเสเตทะสกะา,ายาสเพนานะตะวัดนิโนอิธิมันโตอุชุมันโตว,วัดนะวันโตยะส,สิิโนโมทะมานาอภิกามูภิคูนังสันมิติงวานังอาคาคูสะมะปูเทวาชะละมัตขิสิขาริวะอะริ ทกาจะโรชาจะทุมมาปุภะิกภาสิโนวารุญาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอนเนชกาสสเลยะรุจิราอาโคอาควาสเววะนะวะเนสิโนเทเสเตจะสะทากายาสเพนานั วันนิโนอิทิมันโตอุชุมันโตว,วัฒนะวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกรรมพิกุกลังสามิติงวนังสมานามหาสามานามานุสามานุสูตตมาคิทาปะทสศิกาอาโคอาโคนโมปะทสศิกาคาทาค หระโยเทวาเยจะโลหิตตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวยะสิสโนทเสเ,ตเสตทัทธากายาสพเพนานตตวัฏนิโนอิทิมัโตอุชุมันโตว,วัตนวันโตยะส,สิโนโมทมามนาอภิกาโมภิกขตังสัมมิติงวานังสุกาการุม,มหาอารุนา อาคูวะนะว่ามะนะสาสหะโอทาคะโอทาตะคันหากาปาโมกขาอาคูเทวาวิกจักขนาสัทมัตตาหะาระาขาชามิสะสะมิสกาจัยัสสิโนธนะยังอาคา ปะชุนโ,นโยทิสาอภิวัตสติทเสเต,เตชทศถากายาสเพนานตาวัดนิโนอิทิมันโตอุชุมมันโตว,วัฒนาวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิการมงพิคุนางสามิติงว่านางเขมิยาตุสิตามยามากันทะกาจากยะสสิโนสัมพิตะตภะ ตากาลามาเสธาโชตินามาจะอาสะวะนิมานาริติโนอาโคอะทาโคปาราน,นิมิตาทเสเต,เตจะทาเสเตท่สะทากายาสเพนานันตะวัตนิโนอิทธิมันโตอชุว,ว,วันโตวัฒนวันโตยัสสีโนโมทนาอภิกามุงพิคุนางสารนังสามิติงว่านัง ัเทตเทวนิกายะสัพเพานานันตาวัติโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเนสัทิสาสหะปาวุฒะชาติมังคีลังโอโอมติณะมะนาสวังทักเคโมคัต ตังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุรมมาปาระมัโตจะุตตาอิทิมะตะมะโตสหะสันนังกุมาโรติสโสจะโสปาคะสมิตติงวนังสุหัสสพรมมาโลกานังมหาสพรม,มาพิติ ทัติสุปะป,ปโนชุติมันโตพัสมพสมากายโยยะสันสิโสทเสตะอิสราอาคูปเจกะวัสุวาสะวัตตินโนเตสัจจมัชะโตอาคาหาริโตละปะริตว,วาริโต เตจะสะเพอภิกันเตสินเทเทเวสพพมมะเกมะมาระเสนาอภิกามิปัจจกันหัสสะมันทิยังเอธะคันหะถะพันทะทะราเคนะมัทธะมัทูทุโว สัมันตาปาริราวาเรถมาโวมุจจิทะโกจินังอิติมตัถะมหาเสนุกัจหะเสนังเอเปสัยิปนินาตละมาหจ,จะสะรงังจัตวานะเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโภทนยันโตวสวิชูโกตทาโสปัจจุทาวติสังกุงโทอสัยังวเสตจจะสับพังอภิยายอาอวขิตวานะจักขุมาตะโตอมันติยะอมันตยยะสัทธา สาวะเกสาสนนระเตมาราเสนาอาภิกันตาเตวิชาณาถาิขาโวเตจะอตัปปะมะกะรุงตุสวะพุทธสาสาสนังวีตะราเคหะเคหิปัก,กามงเนสังโลมัมปิอัชยัง สัพเพวิชิตะสังคามาพระยาตีตายยสันสิโนโมทันติสาหะปูเตหิพักสาวกาเตเชเตชะเนสุตาติ